แฟนขายต้องมั่นใจสิทำไมต้องพูดเสียงสั่น
เดี๋ยวแกะนึงนะคะ ให้ป้าแตงเอาอันนึงเขาว่าตื้นตัน
ขอแซวป้าแตงหน่อย
คือป้าแตงเขาเป็นคนทำอะไรเขาแบบเขาทุ่มเทแบบ มันทำด้วยใจ่ไง
ใช
เหมือนพยายามส่งมอบความสุขให้ทุกคนน่ะ เออ มัน ทุกคนตั้งใจหมดเลยเนาะที่มาเป็นช่องนี้
ใช่ทุกคนตั้งใจคือเราแค่อยากมีอาชีพเสริมกันอะเนาะ
ใช่ แล้วสิ่ง
เราก็ตั้งใจทำมากๆจริงๆนะ
ที่คนดูได้รับคือมันเหมือนเรา
ใช
มอบความบัน่เทิงให้ด้วย แล้วทุกคนเข้ามาเมาท์มอยกันอะ
เราก็พยายามจะ แบบว่าโอเคจะไม่พูดถึงเรื่องนี้กันเท่าไหร่เนาะเราจะพยายามเป็นป้าสคสกันให้ได้ค่ะ
ส่งความสุข
เนาะ เดี๋ยวป้าแต๊งจะกลับไปตลกเหมือนเดิม
ใช่พอทุกคนเข้ามาห้องเนี้ยมันยิ้มมันเบิกบานอะมันแบบทุกคนมีความสุขด้วยกัน
ป้าติ๊ง ป้าติ๊งจะมาร้องเพลงมารายแครีเหมือนเดิม
And I
ใช
will always love อันนี้เพลงมาลายปะ
่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ้ยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
I'm sorry
ไม่แน่ใจ
I'm sorry
โอเคมา สติก่อน
อ่ะอึ๊บไว้แกะที่ก้นมันอีกแป๊บนึงนะคะ
อ้าวเอ๊ะเมื่อกี้ทำไมอยู่ๆมันปิด
อันนี้นะคะ ตัวนี้สำหรับผมช็อตผมช็อตผมเสียเซรั่มอาหารผมพารินนะคะ
แป๊บนึงนะ
ราคา flash sale นะคะจาก690 บาทเหลือ 340บาท
ทำไมเมื่อกี้เหมือนมันปิดอะคะ
ปิดไปแล้ว อะไรจ๊ะแอนจ๋า
มันปิดแต่มันกลับมาอ๋ออ๋ออ๋อโอเค อ๋อ อ๋อเผลอไปกดโอเค
ตัวเนี้ยนะคะดารารีวิวเยอะมากแล้วก็คนส่วนใหญ่อะบอกว่าใช้ได้จริงๆนะคะ
อ่า โอ้
อันนี้คือเขาจะช่วยกับคนที่มีอายุเริ่มเยอะอย่างเราแล้วมีปัญหาเรื่องผม
พาริน อืม
เยอะแต่อยู่ที่พื้น
ใช่เนี่ย
ผมเยอะอยู่ที่พื้นก็คือมัน
อืม เดินเดินอยู่ เอ๊ะทำไมในตรงพื้น
ถ้าที่พื้นจะเป็นอีกตัวหนึ่งสีฟ้านะคะ
อ๋อแต่ว่าตัวนี้จะเป็นผมเสียผม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่
ช็อตจากอันนี้
อ๋ออ๋อดูผิดดูผิด อ๋ออันนี้จะเป็นผมเสียโอเค
เดี๋ยวนะ คือเขาแพ็คมาดีมากนะป้าติ๊งเลยใช้เวลาแกะนานนิดนึงแพ็คดีมากๆอะค่ะ
ได้เลย
แพ็คแบบมีกล่องมีกันกระแทกอะไรเงี้ย ดีมากเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวป้าติ๊งตัวนี้แอนนี่เป็นคนที่มีปัญหากล่องฟ้าอันนี้มาเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
จ้ะ ใช่ นี่เลย ตัวนี้นะคะ แบบนี้เลย ค่ะ แล้วก็ flash sale อยู่ด้วยนะคะ เป็นเซรั่มอาหารผมนะคะผมช็อตผมเสีย
โอ้ยก็คือ
อ่ะ
ลดมาครึ่งราคาเลยนะครึ่ง
ใช่ ใช่
เออ
690เหลือ345นะคะ
345 บาท
เดี๋ยวไปติ๊งดู ดูสรรพคุณก่อนนิดนึง ก็คือใครที่แบบ ผมช็อตผมเสียแตกปลายชี้ฟูนะคะ จากการทำเคมีนะคะ เป็นรุ่นนี้เลยนะคะ พารินเซรั่ม
ก็คือเขาการใช้นะคะก็คือผสมกับแชมพูเลยค่ะแล้วก็นั่นนะคะใส่ชโลมไปเลยเนาะก็คือมันก็จะไม่ต้องใช้เยอะมากพอเราใช้กับแชมพูใช่ไหมคะ
ใช่ ผมที่ใช่ผมที่ขาดเปราะง่ายด้วยนะคะ
อืม
แล้วตัวนี้ยังปกป้อง ความร้อนและมลภาวะ นะคะกันแบบความร้อนก็คือเวลาผู้หญิง
อ่ะผู้หญิงก็คือต้องไดผมแล้วก็ม้วนผมอย่างอันนี้จะติดแบบว่าม้วนผมมาก
อ่า ค่ะ อ่าฮะ
ก็คือต้องม้วนตลอดแต่วันนี้ไม่ได้ม้วนเพราะว่า ผมเริ่มจะ
ผมเริ่มจะแบบต้องใช้แบบอย่างเงี้ยละเออใช่
ต้องการเซรั่มแล้วค่ะ
ฟอกสียืดผมนะคะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของโครงสร้างผมอะให้กลับมาแข็งแรง
อืม ใช่ค่ะก็คือผู้หญิงทุกคนที่ทำผมทำสียืดดัดหรือว่าใครที่ต้องแบบว่าม้วนผมใดตลอดเวลาก็คือตัวนี้เลย
ใช่ ตัวนี้เลย
ใช้ผสมกับแชมพูหรือว่าครีมนวดได้เลยค่ะตัวนี้
อ่าใช่ แล้วก็เขาบอกมันไม่มีอะไรที่แบบเป็นอันตรายกับเส้นผมแล้วนะ
อ่าใช่
คือไม่มีพาราเบนนะคะ ค่ะแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ เนี่ยค่ะไม่มีพวกซิลิโคนอะไรที่มัน ที่แบบเขาห้ามใช้กับผิวผมเราอะตัวเนี้ยตัวนี้ปลอดภัยไม่มีนะคะ
อืม
ค่ะไม่มีซิลิโคนพาราเบนแอลกอฮอล์ไม่
เอ้ยแกะยากจริงแป๊บนึงนะ
ก็คือ
ต้องแกะจากทางก้น
กล่องเขาทำมาดีมาก
ใช้ได้เลยนะคะตัวนี้ใช่กล่องเขาแพ็คมาดีมาก
ใช่
โอ้
เลย
อุ๊บซี อุ๊บซี
<laughs>
แล้วสูตรสีฟ้าราคาเป็นยังไงบ้าง
นี่ค่ะถ้าสูตรสีฟ้าเท่าไหร่เอ่ยแป๊บนึงนะเดี๋ยว
สูตรสีฟ้า
ตอนนี้มี flash sale อยู่เหมือนกันค่ะ
ขอดูสูตรสีฟ้า สูตรสีฟ้า
flash sale ด้วย
690
364 บาท
ใช่
ก็คือใครที่มีปัญหา ผมไม่อยู่กับตัว
อ่า
ผมแบบว่าไม่รักเราผมแบบว่าอยู่ที่พื้นมากกว่าแนะนำตัวนี้เลย
อ่า ตัวนี้เลย
คือพอเริ่มอายุมากขึ้นใช่ไหมร่างกายเรามันอาจจะแบบขาดวิตามินหรือบางคนอาจจะเป็นกรรมพันธุ์อะไรเงี้ยก็คือตัวนี้เขาจะไปช่วยบำรุงตั้งแต่จากรากเลย
อ่าใช่ อ่า
ให้ผมที่แบบว่าขึ้นมาใหม่มีสุขภาพดีขึ้น แล้วก็ไม่รนมากไปกว่านั้น
ใช่ อ่า ใช่เลย
อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะเอาผสมใช้กับแชมพูได้เลยตัวนี้เนาะ ดีมากเลยเพราะว่าเอาจริงๆพอไป เข้าคลินิกผมหาหมออะเสียเงินเยอะมาก
ราคาแบบอันนี้เคยไป
เยอะจริงๆยังไปอยู่เลยตอนเนี้ยแต่เดี๋ยวจะเอาไปลองแล้วเดี๋ยวจะเอามาบอกทุกคนดีไหม
อ่ะ ดี
ใช้สักแบบ1 เดือนแล้วเดี๋ยวจะมาบอก
อืม อ่าใช่
จริง
จริงๆขวดหนึ่งน่าจะใช้ได้นานอยู่นะขวดหนึ่งอะค่ะอันนี้
ๆใช่เยอะเยอะเพราะว่า
น่าจะได้กี่เดือน
คิดว่าอย่างน้อยเดือนนึงแต่อย่างแอนนี่อาจจะได้เยอะกว่าแอนนี่เป็นคนสระผมไม่บ่อย
อ๋อถ้าคนสระผมบ่อยก็อาจจะประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
คนสระผมอะ อาจจะไม่ต้องทุกวันก็ได้ก็คือแบบว่าอะหนึ่งครั้งแล้วก็เว้นแล้วก็ไปอะไรอย่างงี้แต่ถ้าไม่มายเรื่องราคาเพราะว่าตอนนี้เราก็ได้แบบว่าราคาที่มัน
อ่า อ่ะ อ่าก็จะ ได้หลายเดือนอยู่ flash sale
ครึ่งราคาแล้ว
ลดไปครึ่งราคา
ก็ใช้ทุกครั้งเลยมันก็ยิ่งเห็นผลเร็วขึ้น
อ่าใช่เลย
ใช่
ดีเลย
เนาะ เนี่ยเดี๋ยวอันนี้จะไปลองมาเลย1 เดือนแล้วจะมาบอกทุกคนเพราะว่าตอนนี้อันนี้มีปัญหาผมพูดได้ไหมเอ่ย
อ่า
ผมไม่รักเราอยู่
หลุดเหรอ
ป้าแตงตาแบบว่า
หลุดร่วง
ป้าแตงตาบวมมากทุกคน
มัน
ป้าแตงสู้ๆป้าแตงสู้ๆจริง
ทำไมมันหลุดเหรอ
มัน
ๆคือผมมันไม่รักเราอ่ะมันไปจากเราอ่ะ
เหมือนมองที่พื้นแล้วเต็มพื้นเอาไปทอวิกได้อะเหรอ
คือตลกมากมีช่วงหนึ่งช่วงหลังคลอดอ่ะ คือเราก็แบบเดินแล้วมองที่พื้นห้องแบบ ใครมาห้องวะ
เออ
ป้าติ๊งมาห้องหรือเปล่าแบบผมยาวทำไมมันเต็มพื้นไปหมดเลย
พอ ผมยาว พอมานึกดี
พอมานึกดีๆไปถามตัวนะตัวนะบอกก็ผมเธอนั่นแหละ คือถ้าใครมีปัญหาอย่างนั้นนะคะแนะนำอันนี้เลยคือเขาจะช่วยกระตุ้นผมให้หนาขึ้น แล้วก็บางทีแบบคนที่ผม
เราต้มยำค่ะ
อะไรนะคะ
เมื่อกี้มีคน
ๆอ๋อมีคนถามเดี๋ยวพี่ตอบเดี๋ยวพิมพ์ตอบ
โอเค ใครที่ผมแบบร่วงบ่อยๆพูดได้ใช่ไหมคำเนี้ย พูดได้ไหมเอ่ย
น่าจะได้แต่อย่าบ่อยให้มันจับเรา
อ๋อ นั่นแหละใครที่มีปัญหานั้นอยู่ใช่ไหมคะบางทีมันอาจจะเกิดมาจากที่หนังศีรษะของคุณมันแห้งเกินแล้วก็แบบมีปัญหา
พี่เนี่ยอันเนี้ยก็คือ
คือผมแอนนี่
ผมแอน ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
อันเนี้ยพี่ผลิตมาจากผมแอนนี่นะคะที่เวลาแอนสระผมแล้วมันอยู่ที่พื้นเยอะๆ
เนี่ย เยอะอย่างนี้เลยจ้า เอาจริงๆคือต้องเริ่มใช้แล้วเพราะทุกวันนี้อยากประหยัดตังค์ไม่ไปหาหมอแล้วเหมือนกันเพราะไปทีไรจ่ายอย่างน้อยคือแบบ3แบงค์เทาอ่ะมันโหด่นะ
สั่งซื้อแล้วขอบคุณ ใช โอ้
ถ้าเปลี่ยนมาเป็นอันเนี้ยก็คือตกเดือนละ 360 บาทเองนะ
ไม่ อืมไม่ใช่เล่นๆเนาะ การเป็นร้านทำ
ปกติเขาไม่เคย
ใช่
ไปดูแลผม
ลดต่ำกว่า400เลยนะคะแบรนด์เนี้ย
คือก่อนหน้าเขา 690เนอะตอนนี้เหลือ364
ที่เขาลดให้เราอะ
ราคาดีมากนะคะพี่ๆค่ะ
ใช
ม่ีคนบอกว่าสั่งซื้อแล้วเป็นกำลังใจให้
ค่ะ คิดว่าผู้หญิงวัยเราอ่ะยิ่งใครแบบว่าเพิ่งคลอดลูกใหม่ๆอย่างเงี้ยจะมีปัญหาแน่นอนช่วงให้นมลูกอยากให้ไปลองกันจริงๆของปารินเนาะเพราะเขาทำมาดีจริงๆแล้วแบบเป็นแบรนด์คนไทย
ทุกขอบคุณทุก ใช่ อืม อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อช่วงที่แบบว่า
เนี่ย
ให้นมลูกแล้วเหมือน
ใช่ให้นมลูกแล้ว
อ่าสารอาหารที่แบบเด็กเขาทานแล้วทำให้ผมเราอะมันผมร่วง
ใช่ค่ะ ก็ คือถ้าเราไปใช้อันเนี้ย
อ่ะ
ผมที่ขึ้นมาใหม่มันก็จะแข็งแรงแล้วก็จะอยู่กับเรานานขึ้น
อ่า ใช่เพราะมันเกี่ยวกับโครงสร้างผมด้วยนะเมื่อกี้ที่ลองอ่านในรายละเอียด
ถูกค่ะ
ลูกค้าให้ flash sale แค่30นาทีนะคะ
อ๋อ 30 นาทีนะค
30นาทีนะทุกคนรีบ
แล้วก็ตัว
ะ
ไปดูก่อน
charcoal คือคุ้มมากเลยหนึ่งได้หนึ่ง
พี่
charcoal
อะค่ะ
ทิฟฟี่ต้มยำค่ะ
charcoal อันนี้หนึ่งได้หนึ่ง
เนี่ยจะบอกว่าน้องเขาเก่งจริงๆนะ
อืม
น้องที่ทำแบรนด์เนี้ย
อั นนี้ดีนะหนึ่งได้หนึ่ง
เขาตั้งใจทำมากๆนะคะพี่เขาแบบ
ค่ะ
ใช
ทุกอย่างที่เขาทำมาเขาใช้เวลาแล้วก็แบบ
่
ตะกร้าเขา
ที่บอกว่าเขาขายมา9 ปีแล้วอะ
อืม
ถ้าไม่ดีจริงๆเขาอยู่ไม่ได้แบบนาน 9ปีอย่างนี้เนาะ
ดารารีวิวเยอะมากค่ะแบรนด์เนี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วขวดหนึ่งอยู่ได้หลายเดือนเนาะแต่ถ้าใครสระผมทุกวันทุกวันอาจจะประมาณเดือนหนึ่งแต่ถ้าแบบว่าสระผมไม่บ่อยแบบป้าติ๊งแบบนี้
อืม
เผาตัวเอง
ก็แล้วแต่ปัญหาผมใครเนาะก็จะมีทั้งตัวนี้จะแก้ปัญหาเรื่อง
<laughs> พูดอยู่ได้หลายเดือนค่ะอ่ะ
อะไรนะสีน้ำเงินใช่ไหมคะ
ผมช็อต
เรื่องผมเสียผมช็อต
ผมช็อตเสีย
ใช่แบบ
ผมแตกปลาย
เคมพวกเคมี
อืม
ใช่
ส่วนอันนี้
คนทำสีผมอะไรเงี้ย
สีฟ้าก็คือคนที่ผมเหลือน้อยแล้ว
อืม ที่มันร่วงตามพื้น
แบบว่าผมไม่รักคุณแล้ว
อ่าที่เห็น
ใช่ก็คือแล้วแต่ปัญหาของแต่ละคน
อ่า ใช่ใครเห็นผมร่วงตามพื้นคือสูตรนี้อืม
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะทุกคน
ส่วน charcoal ก็คือล้างสารเคมีโดยเฉพาะเลย
อ่า
ทุกคนเข้ามาอุดหนุนกันเยอะมากเลย
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
อะไร
ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ
ป้าแต๊งเปิดก๊อกรอบที่สาม
อันอย่าร้องไห้ดิ
ป้าแต๊งกับแอนป้าแต๊งเปิดก๊อกรอบที่สามแอนนี่ก็กำลังจะตามมานะคะ
เมื่อกี้ไปแล้วแต่แบบไป ฮึบ <laughs> ไปฮึบเพราะเดี๋ยวเราจะไม่มีใครยืนขายของค่ะ
ใช่
ก็เดี๋ยวน้อง
ป้าจะเป็นคนอ่าน
เดี๋ยว
น้อง
คอมเมนต์
สักพัก
กวินเนี่ย
ให้นะ
น้องกวินกับเจเปิลต้องมาเปิดฟลอร์กันแทนป้าป้า
อ๋อมีคนบอกว่าไอเนี้ยอร่อย
อันไหนจ๊ะ
แต่เราพูดไม่ได้ถ้าไม่มีตะกร้าใช่เพราะเราตะกร้าขายของตอนนี้เราเป็นอันนี้
พูดไม่ได้เดี๋ยวรอก่อนใช่ไหมคะ
อะไรอร่อย อร่อย
ไหนอ่านปากอ่านปาก
หนูไม่กล้าพูด เดี๋ยว AI จับได้ค่ะ คือ TikTok เขาเป็นอย่างนี้เนาะถ้าเราขายตะกร้าไหนอะเราวันนั้นที่เราโดนกันอะก็คือเราพูดอันอื่นอย่างเงี้ยเราก็โดนเลยอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวป้าติงจะเมนตอบแทน
ไม่เป็นไรเราก็ต้อง
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำให้ถูกกฎตามกฎเขาเราก็กำลังเรียนรู้กันไปเรื่อยๆเนาะใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่
อืม <sighs> แต่เหมือนก็มีพี่ๆทางบ้านแบบว่ามีคนใช้ของแบรนด์ปารินแล้วอยู่ด้วยเนาะ
อ่าใช่เป็นแบรนด์ดัง
อืม
นี่เลย
ของป้าแตงป้าแตงว่าป้าแตงต้องใช้อันไหน
คือป้าแตงอะชอบ charcoal เพราะว่าป้าแตงแก่แล้วแล้วผม
อืม
คือเวลาเราดูเส้นผมคนอะมันจะบอกอายุ
นี่เลย charcoal
ใช่
โอ้โห
อืม
พูดแล้วแบบใช่เลย
อย่างตอนอันนี้ไปตรวจที่หมอมาใช่ปะเขาใช้ไอตัว
ตัว
จริง
ไมโครสโคป
วัด
เขาจะเห็นเลยว่าผมของเราอะเส้นมันบางแบบน่าสงสารมากแบบว่าอยู่ต่อไม่ได้แน่นอน
ว่าละ ป้า
รากเริ่มหลุด
ใช
ป้าก็ว่าแล้วทำไมสาวๆป้านะผมไปทำอะไรนะผมมันก็ทนแบบ
่ เออแต่ก่อนป้าติงผมหนามาก
ใช่ผมหนาทำอะไรกับผมเท่าไหร่อ่ะก็ไม่เป็นไรเลยแต่พอเรา
อืม
เออ
อายุมากขึ้นอ่ะเราต้องมีของที่มันแบบมันช่วยเราแล้วแหละ
แล้วถึงแบบว่าผมเราจะเริ่มเสียมีปัญหาแต่เราก็ไม่หยุดไงเพราะว่าความสวยแบบว่าหยุดไม่ได้
อ่า หยุดไม่ได้นะคะ
ก็คือต้องมีแบบว่า product ที่เข้ามาช่วยเรื่องผมเรื่องสุขภาพศีรษะของเราด้วย
ใช่
อืมเขาช่วยไม่ใช่แค่เส้นผมแต่ว่าเขาลงไปที่หนังศีรษะเลย
ใช่ เพราะมันก็เริ่มมาจากหนังศีรษะเราถ้าเกิดหนังศีรษะของเราอ่ะไม่ดีใช่ไหมคะผมมันก็จะงอกออกมาไม่ได้
อืมใช่
แล้วก็มันจะทำให้รูอะค่ะมันจะตันแล้วจากที่รูขุมขนอันนึงอะ จะมีผมอย่างน้อยประมาณ4-5เส้นใช่ไหมคะถ้าช่วงไหนที่หนังศีรษะมีปัญหา ตอนนั้นที่หมอฉายอะเห็นบางอันอะมีแค่เส้นหนึ่งออกมาโผล่มาแบบ
หมายถึงว่า
ร่อยหลอแบบน่ารักน่ารัก
มันจะเป็นเครื่องแบบพอแอนนี่ไปปรึกษาคุณหมอเนี่ยมันจะเป็นเครื่องสำหรับที่มันตรวจสภาพเส้นผม
เออ ใช่ใช่ปวดสภาพหนังศีรษะ
แล้วมันจะเห็นลึกถึงข้างในอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเห็นแบบไหนอะ
แป๊บนึงนะ
อยากรู้
ถ้า
เพราะถ้าคนกลัวรูดูไม่ได้อะบอกเลย
คือ คือถ้าเห็นวิญญาณได้ก็เห็นแล้วอะจริงๆมันเห็นแบบลึกมาก
มันทะลุทะลวงขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยน่ากลัวมากตอนไป จริง ใครที่เคยไปหาหมอเกี่ยวกับผมเนอะน่าจะแบบว่าเข้าใจกัน อันนี้หาบ่อยมากหามาปีหนึ่งละอาจจะไม่ต้องไปหาแล้วถ้ามาเริ่มใช้อันเนี้ยจริง
ป้าแตงค่ะมีคนถามกระดาษทิชชู่เยอะมากเลยว่ามันได้กี่ห่อ
ใช่ อ๋อ
ตัวไหนนะคะ
เดี๋ยวหนูขออนุญาต แทรกกระดาษทิชชู่
ๆได้เลยค่ะ
ค่ะ
นะคะ
คะ
นี่ค่ะ
มันจะได้
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนตะกร้ากันนิด
นี่
ได้
นึงนะ
ค่ะ
สี่
คะ
ได้4ห่อราคาเท่าไหร่อ้อม
ได้สี่
ไหนตะกร้าปักยังจ๊ะ
เดี๋ยวตะกร้ามาแบบเราตะกร้าแป๊บนึงนะคะ
อุ้ยขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะ
นี่ได้ถึง 4 ห่อใหญ่เลย
วันนี้ราคา 160 บาทค่ะ
อ่ะมาแล้ว
160 บาทได้ถึง4 ห่อ
ไหนป้าแตงไปโชว์ข้างหน้าไหมจ๊ะ
ป้าแตงโชว์
มาแล้วตะกร้ามาแล้ว
พี่ค่ะ อันนี้คือสีหิ้วนะ สีหิ้วอะค่ะแล้วกระดาษนุ่มนะคะ ดึงได้325ครั้งนะคะ แล้วตัวกระดาษอะ4ชั้น ไม่ใช่ 3ชั้นนะคะ
อุ้ยใช่ใช่คือเขาเป็นกระดาษนะอันนี้เราใช้กันที่ในออฟฟิศเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
คือป้าติ๊งก็ใช้ เพราะทุกคนนะใช้แล้ว
อืม
เขาเหมาะกับการอยู่ในห้องน้ำห้องครัวนะคะพี่ๆค่ะ
เขาจะดึงอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเนี่ย
อ่า
ดีมากเลยอะ
ให้ดูนะ
มามามา
ไม่ต้องไป
เออ
เจาะอะไรเพิ่มเนาะ
แล้วเราถ้าซื้อ4อันเนี่ยมันจะมาไปลังนึงเลยค่ะในลังอ่ะมัน
นี่ค่ะเดี๋ยว
ค่ะ
จะมีขอเกี่ยวเป็นตัวที่เกี่ยวอย่างเงี้ยค่ะติดผนังให้ด้วย
อืม
แล้วก็เป็นสติกเกอร์เราแปะกับผนังได้เลย
อ่
ใช
นะคะ
า
เราไม่ต้องไปเจาะอะไร
่
แล้วเราก็เอาอันเนี้ยห้อยได้เลยอะค่ะพี่ๆ
เพิ่มเลย
คือมันดีมาก มัน work มากอะค่ะ มันเหมาะกับห้องน้ำห้องครัวแล้วทีเนี้ย ตรงที่ปลายเขาอะค่ะ เขาจะมีตัวดึงอยู่อะค่ะ
ใช่
คือเนี่ยพี่ดึงฉีกง่ายมากเลยอะ
แล้วก็ดึงออกมาได้เลย
แล้วเวลาใช้ ใช่ค่ะ แล้วตัวทิชชู่เขาอะเขามี4ชั้นนะคะ อันใช้
อืม
ดึงกระดาษทิชชู่ในห้องน้ำครั้งละกี่แผ่น
สองเอ้ยไม่ใช่ปกติใช้เป็นม้วนจะใช้เยอะกว่านี้แต่พอมาที่เนี่ยจะ อันเดียวมันก็พอแล้วนะ
เล็ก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 
หรือเปล่า
ว่าอะไรใช้
เล็กเล็กเล็ก
ขิงกันไปอีกเอ๊ะยังไง
เล็ก เล็กก็อย่างเงี้ยแหละค่ะแผ่นเดียว
เนี่ย
เนื้อกระดาษเป็นไงบ้างคะนุ่มไหม
นุ่ม
อ่าขอ
นุ่มมาก
นุ่มแบบอ่ะให้ป้าติ๊งมาอยู่
ดูเนื้อก็ได้อะ
ไม่ไงคืออันนึงอ่ะเขาก็มีแบบ
ตรงนี้
เขามี4ชั้นค่ะ
เป็นสี่ชั้นแล้วอ่ะ
ใช่
เออ
คือมันก็
มีสี่ชั้น
จะบอกว่ากระดาษทิชชู่ของคูม้าค่ะเขาเป็นแบรนด์ที่มาตรฐานนะคะแล้วก็ยอดขายดีมากเพื่อนๆไปดูได้เลย
มีคนขำ
แล้ว ค่ะ
มีคนขำที่เจเฟิร์นพูด
ทำไมนะ
เล็กก็เลยดึงแค่ดึงเดียว
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วเป็นของหนูหนูก็3-4ดึงนะคะ
ค่ะ
เอ๊ะยังไงทำไมคนนี้ดึงเดียวอีกคน3-4ดึงมันคืออะไร
หนูก็ดึงเดียว
รู้แล้วใครใช้เปลือง
หนู
ตอนนี้สองดึงอีกดึงเอาไว้เช็ดน้ำตา
ไม่จะบอกว่ากระดาษทิชชู่เขาอะค่ะแบบคือเป็นเขาออกแบบมาได้ดีเนี่ยเพื่อนๆดูดิแพ็คเนี้ย40 บาทเยอะมากเลยนะถ้าเราไปซื้อแบบอ่ะอันนี้ก็ 20 20 20แล้วอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ย40
ขอบคุณค่ะ พี่กาลินขอบคุณ
บาทที่เขาขายเป็นแพ็คเขาขายเป็นเซตนะคะ4ห่อ140 160ซึ่งเขาจะมีตัวเนี้ยดึงได้แล้วเขาก็จะมีตัวแขวนให้ด้วยเราก็ไปติดตามห้องน้ำห้องครัวอะไรแล้วจะบอกว่าของคูมาเขาไม่ได้ใช้กระดาษรีไซเคิลนะคะถ้าแบรนด์ที่
อืม ใช่
อืม
ถูกมากในท้องตลาดเพื่อนๆต้องระวังเพราะว่าเขาจะใช้สารเคมีในการฟอกให้กระดาษทิชชู่กลับมาขาวแล้วก็ฆ่าเชื้อทีนี้เราจะเอามาเช็ดอะไรในร่างกายหรือมาเช็ดที่บ้านอะมือเราก็จะถูกสารเคมีไปด้วย
ใช่ค่ะ แล้วอันนี้ไม่มีสารเรืองแสงด้วยก็คือ
ใช่ ไม่มีค่ะ
เอาจริงๆอันนี้ใช้ซับหน้าได้ด้วยนะซับมันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็คือ
แอนแบบหมายถึงแอนเข้า
ใช่
หนึ่ง
ห้องน้ำแล้วแอนก็
หนึ่งลัง
เอาเช็ดแล้วก็มาซับหน้า
หนึ่งลังมีสี่
มีคนหา
หนึ่งลังก็คือจะได้สี่หิ้วแบบนี้
มีสี่นะคะใช่
สี่หิ้วค่ะพี่ค่ะ
เลย รวมแล้วก็จะได้ตัวแขวนไปด้วยหนึ่งอันก็เท่ากับว่า
อ่า
ได้สี่หิ้วบวกตัวแขวนนะคะ 160 บาท
เรามีตัวแขวนไหมคะอยากโชว์ตัวแขวนจังเลย
สั่งแล้วเขา
ไม่มีค่ะ
อ๋อเราไม่มีเนาะ
มีคนที่อยู่ต่างประเทศดูแล้วด้วยแล้วอยากจะสั่งแต่ของเรายังไม่มีอันนั้นเนาะ
โอ้อาจจะต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดเนาะฝากที่บ้านช่วยกดหน่อย
อ๋อ ต้องขอบพระคุณมากนะคะแล้วก็มีคนอุดหนุนมาเยอะเลยขอบพระคุณมากๆนะคะ ช่วยมาไลฟ์ตอนค่ำๆตอนนี้ติดงานอยากดู
ได้เลยค่ะ
ได้
เรา
สี
เลยค่ะ
ไลฟ์ถึง 3 ทุ่ม
่ป้า
อ่ะ
ยืนทนค่ะ
ป้าเป็นคนเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนไปเลยจ้ะสู้
เนี่ยเพื่อนๆ
อุ๊ยทุกคน
เพื่อนๆจะได้กล่องไปเลยลังแบบนี้เลย 160ได้ทั้งลังเลยนะคะจะในลังเนี้ยจะมีแบบเนี้ย4ห่อแล้วก็จะมีตัวแขวนด้วยซึ่งราคาดีมาก160ค่ะตกห่อละ40
มา โอ้ โอ้โห สี่ห่อ ใช่
บาทเอง
ทุกคน
อะไรคะ
ทุกคนช่วยกันกดเคาะจนแบบ
ร้านแล้วเหรอ
1 ล้า
1M แล้วอะ
ขอบคุณ
น
ล้านแล้ว
นะคะ
ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆขอบคุณจากใจเลยทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณทุกท่านมากๆเลย
เนี่ยเบบี้ค่ะเขาเป็นสี่ชั้นจริงๆอะค่ะก็คือเขาใช้ดีมากเลยนะ เนี่ย เขาเป็นกระดาษสี่ชั้นนะคะไม่ใช่สามไม่ใช่สองนะแล้วตกหิ้วละ40 บาทเองอะค่ะพี่ๆ160 บาทพี่ๆได้ไปสี่หิ้วเลยอะค่ะแล้วก็ดึงได้325ครั้งอะค่ะ ใช้สะดวกจริงๆแล้วกระดาษเขานุ่มเนาะ แล้วแบรนด์คูมาอะค่ะคือน้องเบลล่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์นะพี่ๆค่ะเขาเป็นแบรนด์ไทยที่เชื่อใจได้นะคะคือเขาแบบผลิตของปลอดภัยมาให้เราใช้จริงๆนะคะ
แป๊บหนึ่งนะส่งฟรี
โอ้
ใช่ก็คือว่า
เนี่ย
ส่งถึงบ้านเลยอะ
ใช่ มีคนบอกว่าได้กระดาษทิชชู่มาแล้วคุ้มมากส่งฟรี
ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุน
ขอบพระคุณนะคะ โอ้
แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามีปลายทางหรือเปล่านะคะต้องลองกดเข้าไปดูเนาะ
เจเปิ้ลค่ะเรามีปลายทางไหมคะตัวนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะหนูดูให้ เพื่อนๆกดดูได้เลย
พี่มันแบบว่าซับน้ำมูกดีมากเลยอะ
<laughs> เนี่ยเห็นไหม
มาถูกวันมากเลยป้าแตง
เหมาะมากเลยนะคะป้าแต๊งตอนนี้นะคะ
มาถูกวันมาก
ใช่
อ๋อไม่มีปลายทางนะคะ
อ๋อไม่มีเนาะแต่ว่
ไม่มีปลายทางค่ะ
ค่ะไม่มีปลาย
แต่เขาส่ง
าส่ง
ทาง
ให้ฟรีมันดี
ฟรี
ใช่แล้วก็มันเป็นของที่ทุกบ้านแบบก็ต้องใช้กันอยู่แล้วเนาะ
มากเลยเนาะ
ใช่
บ้านไหนชอบทำอาหารบ้านไหนมีเด็กๆหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแขวนไว้ตรงที่ที่เราต้องใช้งานบ่อย
ใช่ อ่า อเนกประสงค์เนาะ ใช
ในครัวใน
่
ๆเนาะ
ห้องน้ำ
เออ
สะดวกมากเลยนะคะดึง
ใช่ค่ะ
ครัว
ง่าย
แล้วเขา
สะดวกมาก
ไม่ต้องเติมบ่อยๆด้วยค่ะเพื่อนๆ
มี อ่า แล้วเขามีที่แปะ
ก็คือใช้หมดแล้วก็ทิ้งซองไปได้เลยแล้วก็ค่อยมาแขวนใหม่เนาะ
อ่า จริง มีที่แปะแขวนให้ด้วยนะ
ใช่
หนึ่งห่อจะมี ไอ้หนึ่งลังจะมีสี่
4ห่อก็ตกห่อละ40บาท
อย่างเงี้ยนะคะใส่ ใช่
ปกติทิชชู่อะค่ะแค่แพ็คเล็กประมาณเนี้ยก็
อุ้ย อันเนี้ยเหรอ
30-40แล้วนะ
ตกอันละ40
ถูกต้องจ้ะ
โอ้โห
ส่งฟรีด้วย
ได้เยอะมากเลยนะ
แล้วเขาให้ตัวแขวนที่เป็นแบบไอตัวแปะใสๆพลาสติกมาด้วย
อ่าฮะ ใช่
ดีมากเลย เนาะสำหรับใครที่แบบ บ้านคนอยู่กันเยอะๆแล้วขี้เกียจมาใช้ทิชชู่ม้วนเอาแบบมาใส่ใหม่เรื่อยๆก็คืออันนี้แขวนทีเดียวจบเลย
อืม เออ ใช่ อันนั้นมันจะดูวุ่นวายนี่มันจะดูสะดวกสบายนะแค่ดึงดึงดึงใช้ได้เลยเนาะ
เหมือนที่สตูเราเนาะก่อนหน้าเราก็ใช้กันแบบม้วน
ใช้ได้เลย ใช่ เนี่ยนี่ลองดึงให้ดูอ่ะ
อ่ะพอมีอันนี้มาลองใช้แล้วแบบ
นี่ นี่ลองดึงดูนี่
ดึงโชว์
นี่เลยเห็นปะ
นะคะ
มันง่ายไงเออ
นะคะ แล้วทิชชู่เขาก็ไม่ใช่ทิชชู่รีไซเคิลนะคะก็คือใช้ปลอดภัยแน่นอน เนี่ยค่ะความหนาด้วยเนาะป้าติ๊งเนาะ
ใช่หนาด้วยหนานุ่มนะคะ เขา